สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมี สายกีตาร์โปร่งนะครับ สายกีตาร์โปร่งเคลือบกันสนิมนะครับ ของ Gibson นั่นเองนะครับผมก็นี่เลยนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นี้ก็จะเป็นของแท้นะครับ ผมนะของแท้ลักษณะหน้าซองจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมนี่เลยนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผมนะก็ตัวนี้คือของแท้แน่นอน 100% นะครับผมนะลูกค้าสามารถ save เก็บไว้ดูนะเพื่อไปเป็นข้อมูลได้นะผมว่าของแท้ของปลอมมันเป็นยังไงครับอันนี้คือของแท้นะของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายกีตาร์โปร่งแบบชุดนะครับเคลือบกันสนิมเบอร์ 11 นะครับทับ 52 นะครับผม ด้านในซองนะครับ ในซองตัวสายนะครับนี่เลย จะเป็นแบบนี้นะครับสายก็จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือของแท้ 100% แน่นอนนะครับ ของแท้นะครับนี่เลยลักษณะจะประมาณนี้นะครับ ผม นี่เลยนะครับ ก็เจ้าสายเคลือบกันสนิม Gibson นะครับเบอร์ 11 ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ 390 นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมนะสายกีตาร์ของแท้แบบนี้นะครับ ผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับหรือจะเดินทางมาดูสินค้าที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับ ผม โอเคครับก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ